ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเราถูกขังงั้นเหรอแม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเราโอ้โหคริสตี้ดูนั่นสิดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิกล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเคงั้นฉันจะไปดู เออมันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้วเธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วยอย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี อืมมีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าคริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วหวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะงั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลยในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะแล้วมันคือ อะไรนะ เออ เออผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยเหมาะกับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้และพาเราออกไปมันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่อ่าน่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้วเราต้องหากุญแจให้ได้ โอเคนี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน อ่ามันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มันแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอ เจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมาก กุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆ อะไรอยู่ข้างในมาดูกัน หืมเชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เธอเป็นคนดึง แต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะ สีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย หยุดนะฉันไม่ชอบอ่ะ ฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วย คริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เรา แล้วมันคืออะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆ และฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะ มาดูกัน โอ้นั่นมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะ ฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ก็ได้ฉันจะไป ก็ได้ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไร หวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะ มันดูเหมือนลื่นๆนะ แล้วมันคืออะไรอ่ะแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย อืม ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะ โอ้มันอยู่นี่เอง คริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว หืมมีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย อืมยังได้กินด้วย ฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอ พอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะ ฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะอะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อืม อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไม่ทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อ มันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว เออ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว เธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอด ไม่ธรรมดาเลย ไม่ไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้ มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึง แล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอ แปลกจังเลย มีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่แน่ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้ มันอยู่ในนี้จริงๆ เอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลย เราทำได้ ออกไปจากที่นี่กัน เปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้ มันได้ผล เย้ออกจากที่นี่กันเถอะ Oh. โอ้สาวๆหวัดดีซูซี่รีบเปิดตู้เซฟเร็วเข้า เธอได้อะไรนะกล้าๆหน่อย โอ้โหนั่นมันคือภูเขาโดนัทต้องอย่างนี้สิน่ากินจัง รีบมาลองกันเลย ดูนี่สิสาวๆ โดนัทสวยจัง เอามาคงนิ้วก็สนุกดีนะ โอ้โดนัทของฉันหายไปไหน มันอยู่บนหัวฉันเหรอ โอ้เจ๋งไปเลย ได้เวลาลองแล้ว อืม อร่อยมากๆ ฉันชอบอะ ต้องการอะไรฟีบี้ โอ้ยเธอทำอะไรลงไปเนี่ย เจ็บนะ โอ้ฉันมีพลาสเตอร์ยา เดี๋ยวฉันแปะให้นะ เอานิ้วมาสิ เรียบร้อย เดี๋ยวเธอจะรู้สึกดีขึ้น ว้าวขอบคุณนะเอมมาฉันรู้สึกดีขึ้นจริงๆ อยากกินโดนัทให้หมดเลยอะ อืม อร่อยมากๆวิเศษฟีบี้มาดูกันว่าในตู้เซฟของเธอมีอะไร แน่นอนเอาสิ เอาไหมนะ ในตู้เซฟของฉันมีค็อกเทลปลาหมึกยักษ์อยู่อะน่าขยะแขยงฉันจะไม่ดื่มมันนะ อย่ามาบังคับให้ฉันต้องดื่มด้วย อ๋อ ไม่อะฝันร้ายชัดๆค็อกเทลปลาหมึกยักษ์ต้องเลวร้ายมากแน่ๆ เอวน่าขยะแขยงสาวๆนี่มันแย่มากไม่อยากเชื่อว่าฉันต้องดื่มมันให้หมดอะ แล้วร้ายกว่านี้ไม่มีแล้ว
Let's go!
ทีนี้ก็ตาฉันบ้างมีอะไรอยู่ในตู้เซฟของฉันนะอะไรอะ ระเบิดในดไม้เหรอน่ากลัวมันจะระเบิดแล้วสาวๆทำยังไงดี อย่าเพิ่งตกใจนะฉันรู้ทุกอย่างฉันเห็นในหนังเราต้องตัดสายไฟเส้นหนึ่งออกฉันต้องลองดูแต่เส้นไหนดีสีแดงหรือน้ำเงินสีแดงแล้วกัน อ๋อไม่นะมันระเบิดเกิดอะไรขึ้น โอ้มันคือช็อกโกแลตอะว้าวระเบิดเป็นช็อกโกแลตทุกคนกินให้อร่อยเลยนะ โอ้โหตู้เซฟตู้ใหม่เจ๋งไปเลยอย่าทะเลาะกันฟีบี้อยากเปิดก่อนนะ โอ้ว้าวมันคือ ไอโฟน ใหม่ล่าสุดเจ๋งจริงๆเรามาดูกันดีกว่า สาวๆมาเซลฟี่กันเถอะชีส สุดยอด อะไรกันเนี่ยตาฉันแล้ว เอ๊ะตู้เซฟของฉันมีกลิ่นเหม็นเป็นบ้าอะไรข้างใน โอ้พระเจ้ามันคือหัวหอมเหม็นๆเนี่ยแย่ที่สุดเลยนี่เอมม่าหยุดหัวเราะนะ ตู้เซฟของฉันมีตุ๊กตาอยู่อะ แปลกจังเลยมันใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวฉันจะลองเล่นดูนะ ลองยกแขนขึ้นดู โอ้เดี๋ยวก่อนนะตุ๊กตาควบคุมพวกเธอได้เหรอต้องอย่างนี้สิสุดยอดไปเลยมาสนุกกันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยเล่นโทรศัพท์ดีกว่า นี่ซูซี่อยากเห็นอะไรไหมเดี๋ยวดูฟีบี้ทิ้งไอโฟนเครื่องใหม่ของเธอแล้วกัน ต้องตลกมากแน่ๆ อีกนิดเดียว อะไรกันเนี่ยไม่นะโทรศัพท์ของฉันนะ ฮะสำเร็จแล้ว หล่นเลยเอมม่าทำอะไรลงไปโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันมันแตกเลยอะแล้วทีนี้จะใช้เซลฟี่ยังไงเนี่ย ใจร้ายมากซูซี่รออะไรล่ะกินหัวหอมของเธอเลยแล้วเข้า ฉันไม่กินนะหัวหอมไม่อร่อยเลยสาวๆทำไมฉันต้องกินอ่ะฉันไม่กินหรอก โอเคฉันมีไอเดียแล้วล่ะฉันสามารถควบคุมเธอได้แล้วเธอต้องกินหัวหอมได้หมดแน่นอนแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยเร็วเข้ากิน กิน แล้วก็กิน นี่มันคนละเรื่องเลยแบบนี้สนุกจัง ซูซี่ชอบหัวหอมมากๆมาสนุกกันเถอะมาเต้นกันสาวๆท่านี้แล้วก็ท่านี้อย่างนั้นแหละสนุกกันมากฮ่า โอ๊ยล้มทับฉันได้ไงเนี่ย เอาไม่นะตุ๊กตาของฉันอยู่ที่ไหนอะ โอ้โอ้สวยแล้วสิ มาดูกันว่าครั้งนี้เมื่อเราอยู่ในตู้เซฟคนแรกจะเป็นซูซี่ เธอได้อะไรนะ เอ๊ะมันคือแมลงสาบเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลยรีบโยนทิ้งไปเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่นะเอมม่าไม่รู้มาก่อนเธอเป็นเพื่อนกับแมลงสาบได้ ซูซี่ไม่ชอบพวกมันแน่นอน แล้วมีอะไรในตู้เซฟของเอมม่า ว้าวมันคือโอริโออันใหญ่นะต้องอย่างนี้สิเยี่ยมไปเลยรีบมาลองกันเถอะ มันดูน่ากินมากๆน่ากินกว่าแมลงสาบของซูซี่แน่นอน เราเห็นแล้วเธออยากกินแค่ไหน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าฟีบี้มีอะไรในตู้เซฟ แน่นอนอะไรเราฉันอยู่เนี่ย โอ้ไม้กายสิทธิ์เหรอ ดูไม่ธรรมดา มันทำอะไรได้บ้าง ลองเสกอะไรสักอย่างกันเถอะ ว้าว สาวๆ ฉันสามารถยกพวกเธอขึ้นในอากาศได้อะสุดยอดไปเลย ฮ่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันไปลงมา อย่าทำแบบนั้นอีกนะ ไม่ทำแล้วล่ะ ฉันตื่นเต้นจังเลยได้ลองโอริโอนะ มาลองชิมครีมกัน ว้าว อร่อยมากเลย วิเศษอะ ทีนี้ก็มาลองเนื้อโอริโอ เอมม่าบอกให้ฉันกินบ้างได้ไหมอะ ไม่เหรอ ทำไมตะกละขนาดนี้ งั้นเธอต้องได้รับบทเรียน ใช้ไม้กายสิทธิ์ของฉัน ยกแมลงสาบขึ้นไปในอากาศ และก็วางบนโอริโอของเธอ มาดูกันว่าเธอจะชอบมันอยู่ไหม แมลงสาบมาทำอะไรกับโอริโอของฉันเนี่ย เอาไปเลย แมลงสาบทำงานไม่สำเร็จหรอ งั้นฉันเอาโอริโอมาเอง น่าจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกกันแล้ว นี่มันง่ายยิ่งกว่าเดิม ต้องอย่างนี้สิคนละเรื่องเลย งั้นก็มาลองกันตอนนี้ ว้าว อร่อยมากๆ นี่กินแมลงสาบของเธอสิซูซี่ อย่ามองฉันแบบนั้น ไม่นะ ฉันไม่อยากกินนะ แมลงสาบดูแย่ที่สุด อย่าบังคับฉันเลย ดูเหมือนว่าฉันต้องกินจริงๆ เออ มันน่าขยะแขยง น่ารังเกียจ อีกแค่สองตัว ฉันกินหมดแล้วจริงๆนะ เห็นไหม ฉันกินทุกอย่างแล้ว ฉันจะไม่ทำมันอีกแล้วด้วย เก่งมากซูซี่ ส่วนฉันกินโอริโอหมดแล้ว
Oh.
แต่ฉันมีไอเดียดีๆนะ ฉันสามารถใช้ไม้กายสิทธิ์เสกขนมให้ตัวเองได้ ฉันต้องการภูเขาแห่งขนมหวาน เย้ มันได้ผลเจ๋งไปเลย และทีนี้เราก็มีขนมมากมาย อยากกินเหรอก็ได้ กินสิ ขอบคุณนะ เธอใจดีจังเลย มีโอริโอด้วย อร่อยจัง